ขนาดคนชอบบานๆกลม
งาม
คันมันเกิดอีกก็ได้มาอีก
เก็บอยู่ไสนี่น่ะ
อยู่แก่งหางแมวนู่นจ้ะ
ป้า ถุงละร้อยเดี๋ยวสิเอาถ้าหนูเอาไว้ฮอดห้าทุ่มมันสิมันสิเป็นจั่งใดนี่แช่แช่เย็นได้บ่
ได้ได้
บ่เพราะว่าบ่ทันกลับง่ายนะ
อ่า แช่เย็นได้
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ
ถุงนี้กี่โลเนี่ย
อันนี้สามสามขีด เอาครึ่งโลที่ร้อยห้าสิบ
เห็ดโคนเห็ด
เอาครึ่งโลที่ร้อยห้าสิบ
ถึงโลร้อยห้าสิบพอดี
อันนี้โลสามร้อย
นี่นะ
อันเดียวกันจ้ะ
แบบจุ่มๆบ่มี
จุ่มมดจ้ะ
แบบนี้ร้อยเจ็ดห้า อันนี้อันนี้จักบาทอันนี้จักโล
ครึ่งโลจ้ะครึ่งโล
ครึ่งโล
เจ็ดสิบห้า อันนั้นมันที่สามร้อยห้าสิบมัน
ป๊าด สะออน
ว่า
มันต้องลวกไว้บ่
ได้สองร้อย
ร้อยเจ็ดห้า
เอารวมกัน
แบบนี้เท่าไหร่นะ
สามร้อยจ้ะ
สามร้อย โอ้ยเอาแค่ กินผู้เดียวเนาะอร่อยหนึ่ง
ขนาดคนชอบบานๆกลม
คลิปนี้พิเศษนิดนึงค่ะ พอดีแม่ตู่ไปเจอ แม่ค้ามาขายเห็ดโคนหรือเห็ดปวกจ้ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจชมคลิปนำกันด้วยจ้า ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ